สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาสรุปเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ของละครช่อง สาม ช่อง เจ็ด แล้วก็ช่องวัน สามสิบเอ็ด ให้ฟังกันนะคะว่าเรื่องไหนปังสุดค่ะ ประจำวันที่ ยี่สิบหก เมษายนถึง สอง พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ เรามาเริ่มจากละครหลังข่าววันจันทร์อังคารเลยแล้วกันค่ะ ละครช่องเจ็ดละครเรื่องเพลิงปริศนานะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นตอนที่ เก้า แล้วก็ตอนที่ สิบ แล้วนะคะ ได้เรตติ้ง สามจุดสอง แล้วก็ สามจุดสาม ค่ะ ส่วนทางช่อง สาม ละครเรื่องบาปอยุติธรรมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นตอนที่ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ เรตติ้งอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด แล้วก็ สองจุดศูนย์ ค่ะ และทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ เรตติ้งสำหรับ สอง ตอนแรกละครเรื่องพายุทรายนะคะ ได้ หนึ่งจุดเจ็ด แล้วก็ สองจุดสอง ค่ะ ส่วนละครที่ออกอากาศวันพุธพฤหัส ทางช่อง เจ็ด ละครเรื่องตุ๊กตาค่ะ เรตติ้งตอนที่ สิบ สิบเอ็ด นะคะ ได้ สามจุดศูนย์ แล้วก็ สามจุดห้า ค่ะ ส่วนทางช่อง สาม นะคะ ละครเรื่องมายาเสน่หา ซึ่งเสนอเป็นตอนที่ สิบเอ็ด สิบสอง และก็เป็น สอง ตอนสุดท้ายด้วยนะคะ ได้เรตติ้งตอนก่อนจบ สองจุดแปด แล้วก็เรตติ้งตอนจบเพิ่มขึ้นมาเป็น สามจุดสาม ค่ะ และสำหรับละครที่มาออกอากาศต่อก็คือเรื่องสองเสน่หานะคะ โดยเริ่มคืนนี้คือวันที่ ห้า พฤษภาคมเป็นตอนแรกค่ะ ส่วนทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ ละครเรื่องกระเช้าสีดานะคะ เสนอเป็นตอนที่ สาม แล้วก็ตอนที่ สี่ นะคะ ได้เรตติ้ง สองจุดศูนย์ แล้วก็ สองจุดสาม ค่ะ และสำหรับละครที่ออกอากาศวันสุดสัปดาห์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ทางช่องเจ็ดละครเรื่องทะเลเดือดค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นตอนที่ สิบสอง สิบสาม และ สิบสี่ ค่ะ ได้เรตติ้ง สี่จุดเจ็ด สี่จุดหก และก็ สี่จุดสี่ ค่ะ และเรื่องทะเลเดือดเนี่ยก็เหลืออีกเพียงแค่ สาม ตอนสุดท้ายก็จะถึงบทสรุปของตัวละครแล้ว วันอาทิตย์นี้ก็เสนอเป็นตอนจบก็อย่าพลาดกันนะคะ สำหรับเรื่องที่จะออกอากาศต่อก็คือเรื่องเผาขนค่ะ ออกอากาศตอนแรกคืนวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ค่ะ ส่วนทางช่อง สาม ละครเรื่องอุบัติร้ายอุบัติรักนะคะ ตอนที่ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม ค่ะ ได้เรตติ้ง สองจุดสอง สองจุดสี่ แล้วก็ สองจุดสี่ ค่ะ และเรื่องอุบัติร้ายอุบัติรักเนี่ยก็เหลืออีกเพียงแค่ สาม ตอนเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะจบแล้ว แฟนๆละครช่อง สาม ก็ติดตามชมกันได้นะคะ และเรื่องที่จะมาออกอากาศต่อในสัปดาห์หน้า ก็คือเรื่องมนรักหนองผักกะแยงค่ะ แฟนๆช่อง สาม ก็ติดตามชมกันได้นะคะ เรามาดูเรตติ้งละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างนะคะ ช่อง เจ็ด ค่ะ ละครเรื่องฟ้าหินดินทรายค่ะ เสนอเป็นตอนที่ ห้า ถึงตอนที่ เก้า แล้วนะคะ เรตติ้งสัปดาห์ที่ผ่านมาสูงสุดอยู่ที่ สามจุดห้า ในตอนที่ หก เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ ส่วนละครช่องสามละครเรื่องสะใภ้เจ้าสัวสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นตอนที่ สิบสี่ถึงสิบแปด นะคะได้เรตติ้งสูงสุดอยู่ที่ ห้าจุดห้า ในตอนที่ สิบแปด เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะและทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ละครเรื่องดงพญาเย็นซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เสนอเป็น สี่ ตอนสุดท้ายแล้วนะคะเรตติ้งสูงสุดอยู่ที่ หกจุดสอง ในตอนที่ สี่สิบเจ็ด เมื่อวันอังคารค่ะและก็มาจบเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาปิดเรตติ้งไปที่ ห้าจุดหก ค่ะ เรามาสรุปเรตติ้งละครหลังข่าวประจำสัปดาห์นะคะเรื่องไหนปังสุดค่ะเริ่มจากอันดับที่สามก่อนเลยแล้วกันค่ะซึ่งมีสองเรื่องนะคะก็คือเรื่อง เพลิงปริศนาตอนที่สิบออกอากาศทางช่องเจ็ดนะคะแล้วก็เรื่องมายาเสน่หาค่ะซึ่งเสนอเป็นตอนจบออกอากาศทางช่องสามค่ะได้เรตติ้งเท่ากันก็คือ สามจุดสาม ค่ะ อันดับที่สองนะคะ เรื่องตุ๊กตาค่ะออกอากาศทางช่องเจ็ดนะคะเรตติ้ง สามจุดห้า ในตอนที่ สิบเอ็ด ค่ะ และอันดับที่หนึ่งค่ะ เรียกได้ว่าเรตติ้งมาแรงประจำสัปดาห์ก็คือเรื่องทะเลเดือดค่ะเรตติ้ง สี่จุดเจ็ด ในตอนที่ สิบสอง ค่ะ และละครเย็นก่อนข่าวเรื่องไหนปังสุดค่ะ อันดับที่สามค่ะ ละครเรื่องฟ้าหินดินทรายค่ะได้เรตติ้ง สามจุดสี่ ตอนที่ แปด และก็ เก้า ค่ะ อันดับที่สองค่ะ ละครเรื่องสะใภ้เจ้าสัวนะคะได้เรตติ้ง ห้าจุดห้า ก็คือตอนที่ สิบแปด ค่ะ และอันดับที่หนึ่งสำหรับละครเย็นสุดปังค่ะก็คือเรื่อง ดงพญาเย็นออกอากาศทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะได้เรตติ้ง หกจุดสอง ตอนที่ สี่สิบเจ็ด ค่ะ และนี่ก็เป็นละครสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะไม่ทราบว่าเรื่องไหนถูกใจคุณผู้ชมบ้างนะคะก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะโอเคค่ะชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะคุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ